เออไล่มา
คือฝนรู้สึกว่าการที่ได้มาทำรายการสีสันบันเทิงอ่ะก็เป็นชีวิตดีๆของฝนนะคะ เพราะว่าเราได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบอะงานที่เราชอบงานที่เราได้ไปพบปะ พูดคุยพบเจอกับคนหลายๆคน
แล้วเราได้นำเสนอพลังบวกของเขานำเสนอแง่บวกของเขาออกไปแบบมันทำให้แบบทั้งคนที่แบบแนะนำออกไปแล้วก็คนที่ได้รับมันแบบมันดีอะค่ะ
กิ๊บมองว่าเป็นเรื่องของโอกาสโอกาสหลายๆอย่างที่หลายๆคนไม่ได้จะเจออะอย่างที่บอกเคยบอกเราอยู่หน้าจอเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้เจอนางงามจักรวาลเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้เจอซูเปอร์สตาร์เมืองไทยเราไม่เคยคิดว่าจะได้เจอศิลปินระดับโลกหรือว่าได้อยู่ในเทรนด์ซึ่งแต่ละยุคแต่ละผ่านมันเปลี่ยนไปอะแต่เราได้อยู่กับเทรนด์นั้นอยู่ตลอดเวลา
พอเราทำไปอ่ะแล้วมันออกอากาศอ่ะแค่มันก่อให้เกิดความรู้สึกดีๆกับคนที่ดูอยู่หรือว่าทำให้ชีวิตของคนที่เราได้นำเสนอไปเขาดีขึ้น
อืม
เนี่ยนั่นคือความความสำเร็จของเราแล้วเหมือนกัน